เนื่องจากเป็นโรงงานผลิตอาหารพร้อมรับประทานนะคะเราเองก็มาในสายเกษตรภูมิทัศน์ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ใช่ที่ของเราอะค่ะจะต้องไปคุยกับเกษตรกรไปคุยกับชุมชนสังคมเราเองต้องไปสอนไปบอกเขานั้นสิ่งที่เราบอกเราสอนเราต้องรู้จริงถ้าไหนเราไม่รู้จริงเราต้องไปศึกษาหรือไปทดลองให้เกิดความถ่องแท้นั้นเราก็อยากเห็นภาพที่เกษตรกรนำไปปรับใช้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะซึ่งภาพเหล่านั้นเราก็จะมองแค่ว่าพอเราเห็นภาพพวกนั้นนะคะเราจะเห็นภาพเราที่มีความสุข พี่ชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหนิง วันนี้ดีใจจังเลยค่ะได้มาคุยกับน้องหนิง ปกติพี่ชาก็จะดูผลงานของน้องหนิงผลงานทางด้านการเกษตรเนาะ
ค่ะ
ที่ออกไปสู่สาธารณะอะไรเงี้ยก็ชื่นชมผลงานอยู่ตลอดนะคะ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
วันนี้ก็เลยดีใจที่ได้มาคุยกันนะคะอาจจะได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่หนิงได้มีการส่งผลงานออกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่พี่ชาอยากจะ ถามหนิงเรื่องแรกเลยนะคะพี่ชารู้มาว่าหนิงอะ เรียนจบมาสาขาเกษตรเนาะสาขาเกษตรคราวนี้โรงงานเราเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วหนิงเข้ามาอยู่ในวงการของโรงงานอุตสาหกรรมอาหารของ CPRAM ได้ยังไง
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็คือขอย้อนไปปี 2550 นะคะ
ค่ะ
หนูเรียนพืชศาสตร์ที่แม่โจ้ค่ะแล้วก็ปีนั้นหนูจำได้ว่าทางฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะก็ไปรับสมัครช่วงนั้นหนูกำลังใกล้จบพอดีค่ะ รับสมัครตำแหน่งเจ้าหน้าที่ภูมิทัศน์ค่ะแล้วหนูก็เลย ไปกรอกใบสมัครไว้แล้วพี่เขาก็เรียกเข้ามาสัมภาษณ์ค่ะก็มีคณะกรรมการหลายท่านเหมือนกันค่ะรอบสุดท้ายที่มาสัมภาษณ์ก็
ค่ะ
ท่านคณะกรรมการก็ถามว่ามีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมไหมซึ่งหนิงเองก็ไม่มีคำถามค่ะแต่ดีใจมากๆที่มีคนเรียกมาสัมภาษณ์นะคะเพราะไม่คิดว่าเราจะมีงานทำแหละจริงๆแล้วเราก็ชอบอะค่ะ เราก็กล่าวขอบคุณท่านนะคะว่าที่เรียกเรามาสัมภาษณ์เพราะว่า จริงๆอยากจะให้แม่รู้ว่า อาชีพที่เราเรียนหรือสาขาที่เราเรียนนะคะมันมี งานให้ทำหลากหลายรูปแบบนะคะแล้วก็ ถ้าแม่รู้แม่ก็คงดีใจเพราะว่าช่วงที่มาสัมภาษณ์ก็เป็นช่วงที่แม่เพิ่งเสียชีวิตไปด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ก็แม่เองก็ไม่ได้อยากให้เรียนเกษตรนะคะเพราะกลัวเราลำบากไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนิงเริ่มต้นมาทำงานในส่วนของทางเกษตรในส่วนของ CPRAM เริ่มต้นยังไงคะ
ที่เข้ามาทำงานก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ภูมิทัศน์เลยค่ะอยู่กับฝ่ายธุรการช่วงแรกที่ทำงานก็จะเป็นทำเกี่ยวกับด้านภูมิทัศน์นะคะก็จะเป็นออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงงานนะคะก็เป็นงานที่เราชอบนะคะแล้วก็อยากให้พี่ๆทุกคนที่เห็นผลงานของเราก็ชื่นชอบผลงานของเราก็จากที่ดูก็พี่ๆเขาก็ชื่นชอบนะคะจากคำชมหรือจากเป็นที่พูดถึงในส่วนที่เราจัดนะคะแต่
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเองอะค่ะพออยู่ไปสักพักเนื่องจากเป็นโรงงานผลิตอาหารพร้อมรับประทานนะคะเราเองก็มาในสายเกษตรภูมิทัศน์ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ใช่ที่ของเราอะค่ะ
อืม
ดูเราอาจจะไม่ได้มีคุณค่ากับองค์กรสักเท่าไหร่ก็ผ่านการที่คิดจะลาออกค่อนข้างหลายหลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะครั้งล่าสุดก็จะ ได้พูดคุยกับทางคุณวิเศษวิจิตรวิญญูนะคะท่านก็เป็นผู้บริหารระดับสูงมากๆแล้วเราก็เองเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านก็ ให้เกียรติในการ ซักถามปัญหาอุปสรรคในการทำงานของเราอะค่ะเราเองก็ เริ่มมีความหวังมีกำลังใจที่จะ แนวทางในการใช้ชีวิตการทำงานที่นี่นะคะก็ตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่นะคะจนปัจจุบันก็ไม่คิดที่จะลาออกเลยค่ะ
หนิงทำงานมา สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผลงานทางด้านการเกษตรของหนิงออกมาเรื่อยๆเลยนะคะเราก็ประจักษ์กันแล้วก็ชื่นชอบ คิดว่าหลายๆโครงการที่หนิงได้ทำออกมาค่ะมันมีโครงการที่หนิงมีความประทับใจแล้วก็ชอบเป็นพิเศษไหมคะสำหรับโครงการต่างๆที่ทำออกไปอะค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวหนูขออนุญาตเท้าความเดิมทีเลยนะคะว่าหนูมาจับงาน เรื่องกับเกษตรชุมชนได้ยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือหนูเองอะค่ะหลังจากที่ทำงานที่ CPRAM มา2 ปีอะค่ะก็ได้รับมอบหมายจากคุณสราวุธเกตานนท์ให้เข้าไปส่งเสริมอาชีพเนื่องจากเรามีนโยบายด้าน
อืม
CSR ให้กับชุมชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ชุมชนโดยรอบเราก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรซะส่วนใหญ่
อืม
เราเองก็จบทางด้านการเกษตรนะคะแล้วก็ทั้งหน้าที่แล้วก็วุฒิการศึกษาก็ได้เข้าไป ศึกษานะคะเข้าไปส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนนะคะแล้วเราเองก็ได้จัดกิจกรรมนะคะเรียกว่าโครงการชุมชนพอเพียงในครั้งแรกเลยค่ะเป็นโครงการแรกที่ได้ทำนะคะแล้วก็นับหนึ่งใหม่หมดเลยเพราะเราไม่เคยทำกิจกรรมพวกนี้มาก่อนเพราะเรามาทางด้านภูมิทัศน์นะคะเป็นโครงการที่ส่งเสริมความพอเพียงให้กับชุมชนนะคะก็เลยมีการอบรมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกผักการเลี้ยงปลาให้กับชุมชนนะคะเราเห็นว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ
อืม อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9อะค่ะเป็นแนวทางที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็น่าจะทำได้ดีในภาคการเกษตรอะค่ะเราก็เลยนำมาส่งเสริมให้กับชุมชนในตอนนั้นแล้วก็ ต้องไปเข้าหาชุมชนไปติดต่อวิทยากรไป ติดต่อหน่วยงานราชการเพื่อที่จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาตัวโครงการเองเราก็พยายามร่างแล้วก็เขียนให้มันเราเองก็คิดว่ามันดีกับเขาอะนะคะเราก็ ดำเนินโครงการแล้วก็วันที่จัดก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นเพราะต้องเป็นพิธีกรเองด้วยนะคะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะหลังจากอบรมเรามีแจก พันธุ์ผักแล้วก็พันธุ์ปลาให้เขากลับไปเลี้ยงที่บ้านด้วยนะคะในตอนที่เราจัดกิจกรรมเนื่องจากเป็นกิจกรรม
อืม
CSR นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อชุมชนเลยก็คือให้เขาไปโดยตรงเลยก็เพื่อชุมชนสังคมโดยตรงในยุคนั้นนะคะที่เป็นกิจกรรมเราเองก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะคะได้ร่วมกันสร้างสรรค์หรือพัฒนาชุมชนให้เติบโตไปด้วยกันกับเราอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ต่อเนื่องของโครงการก็เราจะต้องเข้าไปติดตามใช่ไหมคะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเข้าถึงชุมชนจริงๆนะคะพอเราเข้าไปติดตามแล้วอะค่ะเราพบว่าจากที่ร่วมโครงการกับเรา52ท่านที่เข้าร่วมอบรมนะคะมีเพียง2ท่านค่ะที่
อืม
นำสิ่งที่เราส่งมอบไปดำเนินการที่เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเราก็กลับมาคิดนะคะว่าเฮ้ยสิ่งที่เรานั่งคิดว่ามันดีกับเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเอาไปทำจริงๆปฏิบัติจริงเกิดผลแค่2รายเราก็เลยมาทบทวนนะคะว่า
อืม
เกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งเราก็เห็นว่า มันไม่ได้สอดคล้องกับวิถีชีวิตหรือแนวทางความเชื่อของเขาบวกกับต้นทุนเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นโครงการที่ไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ประทับใจในจุดนั้นในส่วนของโครงการชุมชนพอเพียงโครงการแรกนะคะ
ค่ะ โครงการแรกก็น่าสนใจเนาะเพราะว่าดูแล้วว่ามันจะตอบสนองในเรื่องของ การเป็นอยู่ของคนในชุมชนเราถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยแล้วโครงการที่2ล่ะคะประทับใจคือโครงการอะไรคะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ ต้องบอกว่าเป็นเกียรติในชีวิตโครงการหนึ่งเลยนะคะที่ได้ดำเนินโครงการนี้ก็ โครงการนี้เป็นโครงการเกษตรกรคู่ชีวิตนะคะก็เป็นโครงการที่เราได้ประสบการณ์จากโครงการแรกแล้วค่ะที่เราได้เข้าไป
อืม
หาชุมชนแล้วเราก็ไปเจอว่าเขาปลูกผักอะค่ะแล้วเขาก็ต้องตัดทิ้ง
อืม
ซึ่งเราก็จะไม่เข้าใจในจุดนั้นเพราะกว่าจะปลูกผักได้อะค่ะต้องดูแลรดน้ำเอาใจใส่แล้วทำไมเกษตรกรถึงตัดทิ้งเราเองก็อยากจะช่วยเขานะคะประกอบกับที่บริษัทเราเองก็มีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมสร้างงานสร้างอาชีพด้วย
อืม
ค่ะเราก็เลยนำตัวโครงการที่บริษัทต้องการนะคะเข้าไปส่งเสริมให้กับชุมชนโดยผ่านการส่งเสริมการปลูกกะเพรา
อืมค่ะ
นะคะ ก็เป็นวัตถุดิบที่เราใช้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ใช้ บ่อยนะคะเป็นเมนูที่ สินค้าขายดีของเรานะคะก็พอให้เกษตรไปส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกนะคะแต่ด้วยในช่วงแรกค่ะเกษตรกรก็อาจจะยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของการตัดแต่งนะคะแต่ในเรื่องของการปลูกเนี่ยเราเองมีการศึกษาทดลองปลูกก่อนที่จะไปให้ความรู้เกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรที่เราเข้าไปอะค่ะบางคนทำงานมา30ปี
อืม
20 ปีซึ่งแบบมีความรู้มากแล้วถ้าเราไปแบบไม่มีความรู้เลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่เชื่อเรางั้นสิ่งที่เราเข้าไปส่งเสริมมันเกิดจากการที่เราปฏิบัติศึกษาทดลองจริงทั้งหมดเพื่อที่จะเข้าไปถ่ายทอดให้กันกับเขานะคะแต่ส่วนที่เราพบว่าพอปลูกดีแล้วอะค่ะแต่พอจะต้องเข้าโรงงานนะคะโรงงานก็จะมีข้อกำหนดคุณภาพจะต้องดีต้องพร้อมใช้
อืม อืม ค่ะ
ในการนำเข้าไปสู่กระบวนการผลิตเราเองก็เลยถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าเบื้องต้นเกษตรกรก็อาจจะยังไม่พร้อมเรื่องของอาคารสถานที่หรือแรงงานนะคะเราก็เลยรับก้าน
อืม
ก็คือส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแล้วก็รับก้านเข้ามาตัดแต่ง ให้กับเกษตรกรนะคะก็เป็นที่มาว่า ทางหนิงเองก็เลยตัดสินใจไปเรียนปริญญาโท
อืม
สาขาการจัดการเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะเพราะว่า จะได้จัดการการผลิตตัดแต่งใบกะเพราให้กับเกษตรกรได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถคุยกับโรงงานได้รู้เรื่องนะคะเพราะว่าอย่างแพลนเรากับแพลนอุตสาหกรรมก็จะคนละความหมายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถูก ถือว่าครบวงจรขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นโครงการที่ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเพราะเราจะเห็นว่าเกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริมจากเราอะค่ะจากที่เขาเป็นหนี้เป็นสินหรือจากที่เขาไม่มีอะไร
อืม
ทำให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะขออนุญาตยกตัวอย่างให้พี่ชาฟังนะคะก็จะเป็นอย่างลุงหนุ่ยที่อยู่ลำพูนนะคะเดิมทีแกก็จะปลูกข้าวปลูกลำไยก็อาจจะมีแบบศึกษาปลูกผักอื่นๆเพิ่มเติมบ้างแต่ก็
ได้
อย่างที่เราทราบอะค่ะสินค้าทางการเกษตรก็จะมีความแปรปรวนค่อนข้างเยอะราคาขึ้นขึ้นลงลงก็ไม่ได้กำไรขาดทุนบ้างก็จะไม่ยั่งยืนพอเราไปตั้งโรงงานที่ลำพูนนะคะลุงหนุ่ยแกก็สนใจที่จะปลูกกะเพราให้เราก็เข้ามาฟังเรานะคะแล้วก็โห CP ใหญ่โตเนาะถ้าเข้ามาส่งเสริมเราเราต้องมั่นคงแน่เลยอะไรเงี้ยค่ะในความคิดของเกษตรกรที่ได้พูดคุยนะคะ
อืมค่ะค่ะอืม
หลังจากที่นำเสนอโครงการเกษตรกรก็สนใจค่ะแล้วเราก็ เข้าไปดูพื้นที่ซึ่งตอนนั้นเกษตรกรไม่มีพื้นที่นะคะ เขาก็รวมกลุ่มกันแล้วก็ให้เราไปดูพื้นที่รกร้างอะค่ะเป็นพื้นที่ป่าช้าเก่าซึ่งรกมากๆ <laughs> เราเองก็แบบโอ้โหแต่ขนาดนี้เลยแล้วเราเองก็ เข้าไปพัฒนาพื้นที่ร่วมกันกับเกษตรกรเกษตรกรก็นับหนึ่งค่ะเราเองก็ แบกความคาดหวังของเกษตรกรด้วยแล้วเราเองก็คาดหวังว่าอยากให้เกษตรกรได้รับความมั่นคงจากเราจริงๆที่เกษตรกรอุตส่าห์ให้ความเชื่อมั่นกับเรานะคะก็เข้าไป
อืม
ปรับพื้นที่ออกแบบวางแผนจัดการร่วมกันกับเกษตรกรจนสามารถ ขอการรับรอง GAP ส่งเข้าโรงงานผลิตได้ทุกวันนี้ก็เวลาไปหาลุงลุงป้าป้าแต่ละทีก็เห็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราก็พลอยยินดีดีใจกับเขาไปด้วยนะคะ
อืม อืม
อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นลุงเล็กอย่างเงี้ยค่ะที่ร่วมโครงการกับเราอยู่สุราษฎร์ค่ะ
ลุงเล็กอืม ค่ะ
เป็นโรงงานที่สุราษฎร์ธานีลุงเล็กเนี่ย เป็นเกษตรกรที่เก่งมากๆเก่งมากๆเลยค่ะจากการพูดคุยมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญมีทักษะค่อนข้างเยอะแต่ลุงเล็กกลับมีหนี้สินค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะก็คือจะเจอจากหนี้สินก็จะเกิดจากการเนี่ยค่ะเพาะปลูกราคา
อืม
แปรปรวนนะคะแล้วก็มีทำนากุ้งแล้วก็ขาดทุนก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลุงเล็กก็ได้รับการ ติดต่อประสานงานเข้าร่วมโครงการกับเรานะคะก็ ทำการปลูกกะเพราแล้วก็ตัดแต่งเข้าโรงงาน ทุกวันนี้ลุงเล็กก็เวลาไปหาก็ สามารถมีความเป็นอยู่ที่ดีมีรถใหม่ขับมีอาคารตัดแต่งที่เรียบร้อยสวยงามหนี้สินก็ไม่มีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ารู้สึกภูมิใจแล้วก็ถึงบอกพี่ชาค่ะว่าเป็นโครงการที่เรารู้สึกว่าเป็นเกียรติในชีวิตมากที่เราคนหนึ่งมีส่วนร่วมที่จะพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ฟังแล้วเนี่ย ชื่นใจมากเลยอ่ะคือเห็นแววตาหนิงแล้วเนี่ยเหมือนมีความสุขมากแล้วพี่ชาก็เชื่อว่าถ้าหนิงได้ไปที่ชุมชนอีกอะไรเงี้ยค่ะมองว่าน่าจะเป็นที่รักของชุมชนเป็นที่พูดถึงของชุมชนเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจที่หนิงทำงานแล้วหนิงมีความสุขแล้วก็ให้ประโยชน์กับทางชุมชนป้าๆลุงๆด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
จากผลงานที่หนิงเล่ามาเนี่ยพี่ชาก็รู้สึกภูมิใจเนาะภูมิใจแทนหนิงเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ยังคิดต่ออีกว่าแล้ว คนมีไฟอย่างหนิงอะค่ะคิดว่าอีก 3-5 ปีข้างหน้าหนิงอยากทำอะไรอีกที่คิดว่าทำเพื่อบริษัทและเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อความสุขของตัวหนิงเองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็น่ายังจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนอยู่นะคะเพราะว่าจากที่เราเข้าไปส่งเสริมอาชีพให้กับทุกๆ
อืม
BU ทุกภูมิภาคของโรงงานที่เราตั้งอยู่นะคะปัจจุบันทางหนิงเองก็มีการศึกษาทดลองแก้ไขปัญหาด้านคุณภาพวัตถุดิบอะค่ะ
อืม
ก็นอกจากเรื่องของสิ่งแปลกปลอมเรื่องของความสม่ำเสมอแล้วนะคะตัวงานของเราเองก็ยังคำนึงถึงเรื่องของความคุ้มทุนความยั่งยืนที่จะเกษตรกรนำไปปรับใช้ได้นะคะเราเองก็อย่างยกตัวอย่างเรื่องของคะน้าที่เราศึกษานะคะเราก็พยายามมุ่งเน้นเรื่องของลดของเสียนะคะ
อืม
ลดพลังงานจากระยะเวลาการเพาะปลูกได้ผลผลิตที่ดีค่ะเพิ่มคุณภาพในเรื่องของรสชาติแล้วก็มีเนื้อสัมผัสให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะนอกจากเรื่องของเชิงคุณภาพแล้วในเรื่องของการจัดการที่แก้ปัญหาซ้ำซากของเกษตรกรเราเองงานทดลองเราก็มุ่งเน้นแล้วก็พัฒนาด้วยเหมือนกันทั้งในเรื่องของแรงงานเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของการปรับใช้เทคโนโลยีต่างๆของเกษตรกรนะคะเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เข้ามารวมอยู่ในงานทดลองของเราเพื่อสร้าง คุณภาพชีวิตสร้างต้นทุนที่เหมาะสมให้กับเกษตรกรมีการจัดการที่ดีขึ้นทั้งในเรื่องของเกษตรกรเองแล้วก็คุณภาพวัตถุดิบของเราด้วยนะคะแล้วก็ให้เกษตรกรเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็นำมาปรับใช้ได้จริงโดยที่ไม่ได้ทำให้เขามีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คาดหวังว่า
อืม อืม
3-5 ปีจากงานทดลองที่เราทำแล้วก็เราก็คาดหวังว่ามันจะนำไปส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรแล้วเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็อยากเอางานทดลองที่เราทำอยู่ ที่เรามุ่งหวังให้เขานำไปปฏิบัติไปทำแล้วให้เขาเกิดอาชีพที่มั่นคงตลอด supply chain เลยนะคะเพราะเนื่องจากเป็นการแก้ไขปัญหาวัตถุดิบนะคะเราก็อยากให้
อืม
ทั้งคู่ค้าทั้งลูกค้าเรานะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
เยี่ยมมากค่ะ ก็งานของหนิงอะเป็นงานที่เป็นงานใหญ่พี่มองว่ามันเป็นงานใหญ่มากเลยนะเป็นภาพของบริษัทคราวนี้ การสำเร็จของงานนี้ค่ะพี่ชายอยากจะทราบว่า ทีมงานของหนิงอะค่ะมีเยอะไหมมีกี่คนแล้วก็หนิงบริหารจัดการทีมงานของตัวเองยังไงอะทำให้งานออกมาดีแล้วก็เป็นที่ชื่นชมอะค่ะ
ค่ะความสำเร็จส่วนหนึ่งเลยค่ะพี่ชาก็จะมาจากน้องๆทีมงานหนิงมีทีมงานถ้าพูดถึงเรื่องส่งเสริมให้ความรู้จริงๆอะค่ะ
อืม
มีทีมงานอยู่แค่2คนนะคะ
อืม
ทั้งในเรื่องให้ความรู้แล้วก็ส่งเสริมอาชีพด้วยนะคะสิ่งที่เราพยายามสอนแล้วก็ผลักดันทีมงานก็คือพยายามบอกให้น้องทุกคนเข้าใจว่างานที่เราทำอะ
ค่ะ
มันมีคุณค่า สร้างประโยชน์คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับชุมชนสังคมจากที่เราเป็นคนตัวเล็กๆอาจจะไม่รู้สึกถึงความมีประโยชน์เราอาจจะทำประโยชน์เพื่อตัวเราเองมาทำงานหาเงินอาจจะเลี้ยงครอบครัวแต่ตอนนี้งานที่เราทำอยู่อ่ะมันส่งผลกับสังคมโดยกว้างมากขึ้นมีโอกาสได้ไปส่งเสริมคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีมากขึ้นซึ่งงานอยากให้น้องเห็นถึงคุณค่าของงานที่ตัวเองทำพอน้องเห็นคุณค่าค่ะน้องก็จะมีแรงขับเคลื่อนในการทำงานที่
อืม
มากกว่าการทำงานปกติ เพราะน้องจะเห็นว่าเราเองอ่ะนอกจากเรามีคุณค่ากับตัวเองแล้วเราก็ยังมีคุณค่ากับชุมชนสังคมด้วย
อืม
ในส่วนของเป้าหมายในการทำงานนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะพยายามสอนน้องให้เป็นคนที่ต้องรู้ลึกรู้จริง เพราะเราจะต้องไปคุยกับเกษตรกร
อืม
ไปคุยกับชุมชนสังคม เราเองต้องไปสอนไปบอกเขานั้นสิ่งที่เราบอกเราสอนเราต้องรู้จริง
อืม
เราจะไปบอก แค่คิดว่าหรือแค่รู้ไม่ได้ เราต้องรู้จริง ถ้าไหนเราไม่รู้จริง เราต้องไปศึกษาหรือไปทดลองให้เกิดความถ่องแท้นั้น เพื่อที่จะไปสอนเกษตรกรให้ได้ เพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราเข้าไปหาชุมชนนะคะ ถ้าเกิดเรารู้ไม่จริง เกษตรกรที่เขาทำมา 20-30 ปีอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเรารู้ไม่จริงโอกาสที่เขาจะเชื่อถือเรา
อืมค่ะ
ให้ความไว้ใจเราอะค่ะ ก็จะไม่เกิดขึ้น อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่พยายามสอนทีมงานค่ะเหนือสิ่งอื่นใดก็น่าจะเป็นเรื่องของความสุขนี่แหละค่ะที่ได้มาจากการที่เราทำให้
อืม
เขามีความสุข น้องเองก็จะรู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุขไปด้วยอะค่ะ
พี่ชาเคยได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมศูนย์เกษตรนะที่ทางน้องหนิงดูแลอยู่
ค่ะ
มองว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก อันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งไหมคะของหนิงในการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับ ชุมชนหรือว่ามีวัตถุประสงค์อย่างอื่นนะคะ
ใช่เลยค่ะพี่ชาก็เป็นต้องถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการส่งเสริมชุมชนด้วยนะคะ
อืม
เพราะเป็นตัวที่ เราแสดงให้ชุมชนเห็นว่าเราทำได้จริง เรามีการศึกษาทดลองหรือแม้แต่เรามีแบบอย่างที่เขาเองก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริงอะค่ะวัตถุประสงค์ของศูนย์วิชาการเกษตรของเรานะคะ ก็คือเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนสังคมนักเรียนนักศึกษาหรือผู้สนใจทั่วไปนะคะ
อืม
อีกทั้งในส่วนของ พื้นที่ทดลองของเราเองก็จะมีการทดลองเพาะปลูกผักที่เป็นวัตถุดิบของบริษัทนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านคุณภาพ หรือต้นทุนหรือพัฒนาวัตถุดิบต่างๆ เหล่านั้นให้มีคุณภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อีกทั้งยังมีห้องฝึกอบรม หรือสถานที่ฝึกอบรม
อืม
เพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้พวกนี้ค่ะ ทั้งในเรื่องของวัตถุดิบหรือองค์ความรู้ทางด้านการเกษตร ให้กับบุคคลทั่วไปที่สนใจซัพพลายเออร์นักเรียนนักศึกษาด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์ด้วยอะค่ะ
แล้วได้ใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอะคะในหลังจากที่เรามีศูนย์เกษตรแล้ว
ค่ะศูนย์เกษตรของเราเองนะคะก็เปิดให้ชุมชน โดยรอบนะคะเข้ามาศึกษาดูงานค่ะแล้วก็ให้ซัพพลายเออร์นะคะเข้ามาฝึกอบรมเรียนรู้ในกระบวนการต่างๆที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสม อย่างเช่นเรื่องของการจัดการการปลูกกะเพราเป็นต้นนะคะ ปัจจุบันเราก็พยายามส่งเสริมศูนย์เราให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ เรามีโครงการทานตะวันสะพรั่งทั่วระแหงด้วยนะคะ ก็จัดไป2ครั้งก็ได้กระแสตอบรับดีนะคะ ก็ผู้คนก็เริ่มเรียนรู้ชุมชนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้ชุมชนเองก็มีรายได้จากการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวด้วยค่ะ
พี่ชาเคยมา เที่ยวงานเนาะแล้วก็อ๋อสวยมากแล้วก็มีการพูดถึงกันมีคนโทรมาถามด้วยนะว่าไปยังไงจัดเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยแปลว่าโครงการของหนิงเนี่ยเป็นที่
สวยไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ชื่นชอบแล้วก็ เลื่องลือไปเนาะชื่อเสียงในเรื่องของ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ทานตะวันเนาะแล้วก็ศูนย์เกษตรดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่จริงๆตอนจัดงานก็คือเนื่องจากที่ทราบนะคะว่าทีมงานเกษตรเราค่อนข้างน้อยมากๆแต่พอน้องเองอะน้องก็เหนื่อยนะคะหนักทุกคนเลยเพราะต้องเตรียมงานเพราะงานค่อนข้างจะมีหลายมีทั้งศูนย์เกษตรที่ต้องเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็มีงานทานตะวันที่ต้องท่องเที่ยวแล้วก็ไหนจะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอจัดไปปีแรกนี่ก็คือน้องเห็นว่าคนที่มาเที่ยวอะค่ะได้ถ่ายรูปได้เรียนรู้มีความสุขยิ้มกับสิ่งที่เราทำอ่ะน้องก็จะมีพลังมากที่จะจัดในปีต่อไปพอจบงานนี่สตาฟทุกคนก็เหงาไปตามๆกันเพราะว่าคิดถึงนักท่องเที่ยวที่เขามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำอะค่ะ
เยี่ยม
ตัวโครงการเองจากที่เราจัดนะคะก็ใน ระแหงค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมากกระแสตอบรับชุมชนหรือรายได้ที่เข้ามาในชุมชนค่อนข้างจะเยอะมากๆเราเองก็มุ่งหวังอยากนำโครงการดีๆอย่างนี้ค่ะเข้าไปขยายให้กับ BU ต่างๆที่โรงงานเราตั้งอยู่เพื่อที่จะเข้าไปส่งเสริมสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนเหมือนกับที่เราได้ทำที่ระแหงก็คาดหวังว่าเขาจะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำเหมือนทุกวันนี้ด้วยอะค่ะ
ดีค่ะ
ก็อย่างโครงการทานตะวันนะคะหลังจากที่เราเปิดท่องเที่ยวแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมีการเก็บเมล็ดค่ะพี่ชาเก็บเมล็ดเนี่ยเอาไว้ที่จะเข้าไปสอนชาวบ้านชุมชนก็คือไปสอนทำทานตะวันงอกค่ะซึ่งตัวทานตะวันงอกเองนะคะเราก็สามารถที่จะไปส่งเสริมอาชีพแล้วก็ให้ความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ด้วยนะคะโดยปัจจุบันเราก็สามารถไปส่งเสริมทุกภูมิภาคเลยค่ะทั้งขอนแก่นลำพูนสุราษฎร์นะคะแล้วก็ปัจจุบันก็จะมีเกษตรกรที่เขานำความรู้หรือแม้แต่โรงเรียนนะคะที่เราไปสอนก็เอาไปต่อยอดทำผักบุ้งงอกหรือเขาก็เอาไปต่อยอดในการทำเป็นอาชีพเพื่อที่จะทำขายด้วยนี่ก็ถือว่านอกจากมีคุณค่าในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วอะค่ะอันนี้ก็ยังไปต่อยอดในเรื่องของความรู้แล้วก็พัฒนาเป็นอาชีพต่อได้ด้วยอะค่ะ
รวมถึงพี่ชามีเห็นมีแจกจ่ายให้กับพนักงานของเราด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
อันนี้
ก็ ก็จะเป็นเนื่องจากทานตะวันงอกค่ะเป็นพืชที่มีสารอาหารค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เราก็อยากให้พนักงานเข้าถึงทั้งเรื่องของเข้าถึงอาหารที่ปลอดภัยและพนักงานเราเองก็จะได้มีกิจกรรมยามว่างในการทำปลูกผักผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ
แล้วน้องหนิงอะค่ะวาดภาพตัวเองใน CPRAM เรายังไงอะคะ
จริงๆต้องบอกพี่ชาว่าไม่เคยเห็นภาพตัวเองใน CPRAM นะคะว่าจะอยู่ตรงไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ที่เวลาเราทำงานเราจะเห็นภาพงานของเราที่จะต้องออกมาดีแล้วก็มีคุณค่ากับองค์กรหรือแม้แต่เราไปทำงานกับเกษตรกรนะคะเราก็อยากเห็นภาพที่เกษตรกรนำไปปรับใช้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะซึ่งภาพเหล่านั้นเราก็จะมองแค่ว่าพอเราเห็นภาพพวกนั้นนะคะเราจะเห็นภาพเราที่มีความสุข
อืม อืม
ซึ่งเวลามองภาพก็จะเห็นภาพตัวเองมีความสุขก็จะมองแค่นั้นเลยอะค่ะ
เท่าที่หนิงเล่ามาค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานเนาะส่งเสริมให้กับพนักงานให้กับชุมชนแล้วส่วนตัวหนิงอะค่ะ
ค่ะ
ที่บ้านหรือว่า ในชีวิตประจำวันของหนิงอะค่ะเกี่ยวข้องกับการเกษตรแค่ไหนอะคะหรือว่ามีวางแผนการเกษตรส่วนตัวของตัวเองไว้ไหมคะ
มีค่ะพี่ชาจริงๆต้องบอกว่าการเกษตรนี่คืออยู่ในสายเลือดของหนูเลยเพราะว่า เอาตั้งแต่ตอนไปเรียนนี่ก็ไม่มีใครอยากให้เรียนนะแต่ด้วยความชอบของเราเราก็เข้าไปเรียนทีนี้พอเราทำงานเนาะเราก็ได้โอกาสถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งในชีวิตก็คือได้ทำงานเกี่ยวกับด้านการเกษตรที่เราชอบ
อืม
ชีวิตประจำวันในการอยู่บ้านจริงๆหนูมีบ้านเนี่ยหนูก็มีสวนผักเป็นของตัวเองปลูกต้นไม้ทำสวนหรือแม้แต่ที่วางแผนชีวิตไว้ในอนาคตนะคะก็จะอยากเข้ากลับไปทำปลูกพืชผักทำสวนที่บ้านอันนี้ก็คือหลังเกษียณนะคะก็คาดหวังว่าเราก็จะไปใช้ชีวิตกับธรรมชาติเหมือนที่เราชอบเหมือนที่เราได้ทำงานอยู่ทุกวันนี้
อ่า แล้วบ้านหนิงอยู่จังหวัดอะไรนะคะ
บ้านหนูอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็
อ๋อร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดเรียนที่เชียงใหม่แล้วก็มาทำงานที่ปทุม
โอ้ แล้วจะกลับไปทำเกษตรที่ร้อยเอ็ด
ใช่ค่ะก็น่าจะไปแก่ที่บ้าน
โอเค <laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
ที่พี่ฟังหนิงมาเนาะพี่รู้สึกว่าพี่ก็มีความสุขไปกับหนิงด้วยนะจากสิ่งที่หนิงเล่านะคะก็ท้ายนี้ก็อยากจะให้หนิงลอง มีอะไรฝากให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่จะ อาจจะนำไปปรับใช้หรือว่าเอาไปเป็นกำลังใจในการทำงานบ้างอะ
ค่ะก็ จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยก็จะเป็นเรื่องของการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะมีใจรักแล้วก็ทำงานที่มันเป็นตัวตนของเราจริงๆมันก็จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีความยั่งยืนนะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะที่ได้เข้ามาอยู่ในองค์กรที่พี่ๆให้โอกาสในการที่เราทำงานที่หลากหลายทำให้เราได้ค้นพบแล้วก็เรียนรู้ตัวเองได้เห็นจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองในการพัฒนาตัวเองแล้วเราก็เห็นว่าเรามีประโยชน์แล้วก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับตนเองชุมชนสังคมแล้วก็กับองค์กรให้มันยั่งยืนมั่นคงมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นความโชคดีมากๆค่ะที่ได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจตัวเองว่าต้องการอะไรค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพี่ชาก็ ฟังน้องหนิงมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าหนิงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีไฟนะคะแล้วก็เติมความสุขให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าการทำงานถ้าไม่มีความสุขแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำงานไม่ประสบความสำเร็จเนาะแต่ที่พี่ชาฟังหนิงมาเนี่ยหนิงทำงานทุกอย่างตั้งแต่ตอนเรียนจนถึงการทำงานหนิงนำเอาความสุขมาเป็นตัวนำเพราะอะไรก็แล้วแต่ที่ หนิงทำด้วยความสุขอ่ะมันก็จะทำให้การทำงานนั้นก็สำเร็จแล้วทีมงานก็มีความสุขไปด้วยวันนี้ก็ชื่นชมนะคะในสิ่งที่น้องหนิงได้ เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนทำงานที่อาจจะกำลังจะหมดไฟหรือว่าอาจจะท้อแท้อยู่เนี่ยมาฟังหนิงเนี่ยพี่ชานะได้กำลังใจมากขึ้นด้วยนะคะก็ท้ายสุดก็ขอบคุณน้องหนิงนะคะที่ได้มาเล่าสิ่งดีๆให้กับพวกเราฟังค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ